สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ของแรกอันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็สั่งไปเป็นแครกเกอร์คุกกี้สีเหลืองนะคะ นี่นะคะ เป็นสีเหลืองนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็ที่สั่งไปนะคะจะเป็นคาบีไส้ไหลค่ะ หนึ่งชิ้นแล้วก็เป็น Hello Kitty ไส้ไหลค่ะ แล้วก็เป็นกูเดกูเดทามะไส้ไหลนะคะ นี่เป็นสีขาวค่ะ แล้วก็เป็นมีเดียมบันกูเดทามะสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ คืออันนี้เงินปอนอมาถึงแล้วนะคะ ก็จะแพ็คให้เลยแล้วก็ส่งให้นะคะ ก็สั่งไปเป็นหมีภูเฮดบันดนกัดค่ะ ข้างหลังมีลายเส้นนะ แล้วก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์โทริค่ะ แล้วก็เป็นมินิบันกุเดทามะสีเหลืองค่ะ กล่องสุดท้ายอันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็ที่สั่งไปนะคะ อย่างแรกจะเป็นช็อกโกแลตซูเฟ่นะคะ อันนี้เป็นแบบโรยถั่วนะคะ แล้วก็เป็นกูเดทามะไส้ไหลสีน้ำตาลค่ะ ไอติมโคน แล้วก็เป็นมาการองสีเหลืองค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้งสี่คนมากๆเลยนะคะ